ผมวิ่ง 10 กิโล 20 กิโลครับ ทุกวันคิดว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์แมน
ครับ
เอาละเราแข็งแรงมาก ความดัน ทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
stroke ก็ทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
เพราะเราเป็นซุปเปอร์แมน นี่แหละครับ
ครับ
ถือดี เพราะฉะนั้น พอมันมีโอกาสเล่นงานเรา มันมาแบบ ทันทีทันใด ไม่ให้ตั้งตัวเลย แล้วก็วูบเลย เป็นเรื่องราวของอดีต ที่มันย้อนกลับมาทำร้ายเรา ที่ผ่านมาผมคนที่สูบบุหรี่เพิ่งเลิกตอนอายุ40 คิดว่า 18 ปีที่ผ่านมา บุหรี่พิษจากบุหรี่คงขจัดไปจากร่างกายเราแล้ว แต่ไม่ ผลของมันทำให้หลอดเลือดตัน โดยที่เราไม่รู้ ตอนที่เป็นนะฮะ ผมกำกับอยู่ก็ เรารู้สึกว่าเราหน้ามืดนิดหนึ่ง
อ่า
แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร พอกลับไปผมก็เดินไปนั่งที่หน้ามอนิเตอร์ ลูกสาวผมเอา กล้วยมาให้ ทาน ส่งให้ผม
ครับ
ทีนี้ เราก็รับของที่ลูกสาวส่งมาให้ก็หล่นพื้น
ครับ
รู้ละ ก็บอกกับลูกสาวว่าพ่อไปละพ่อไปนะ เราไม่รู้อะไรเลย ผมว่าสำหรับผม สาเหตุ หลักเลยคือนอนน้อย เครียดผมเครียดอยู่แล้ว การออกกำลังกายของผมก็ออกมากไป ไม่พักผ่อนนะ ตอนกลางวันก็กำกับละคร ตอนกลางคืนไปเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วก็นอนได้วัน3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ครับ
เงินไม่ได้ใช้แล้วครับ วันนี้ผมมีเพื่อนชื่อสโตก คบกัน ทำความรู้จักกัน แล้วก็ไปไหนไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆไม่คบเขาค่อยๆผลักออกผลักออกผลักออกนั่นคือการรักษา ตามกายภาพ แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ อยู่กับมันและอยู่ให้ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนสำหรับผู้ป่วยนะครับพยายาม กลับมาใช้ ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุดใครทำอะไรเคยทำอะไรก็ทำ ไปข้างนอกก็ไป หนึ่งในวิธีการรักษานะฮะเขาบอกว่า ไปเดินห้าง เราฝึกเดินเนี่ย เรา จะมีอาการเก่งเพราะสายตาของคนเขาเลยบอกไปเดินห้างจะได้ถูกคนมองเยอะแล้วก็เราจะชินภรรยาผมชอบมาก เพราะภรรยาผมชอบเดินห้าง <laughs> เขาก็ลากผมไป เราก็ถือเราไปฝึกเดิน วันเวลา จากนี้ไปคือ วันเวลาที่พิสูจน์เรา
ครับ
ผมผ่านตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่ เหมือนจบปริญญาเอก ดีขึ้นมาถึงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเราคุมเรื่องอาหาร พักผ่อนเรื่องออกกำลังได้ก็เดินประมาณ2 กิโลแต่เวลายังเยอะอยู่ครับใครที่จะป้องกันตั้งแต่แรกคืออย่าไป กินเหล้า อย่าไปสูบบุหรี่อย่านอนดึกอย่าเครียดตั้งแต่ต้นๆของชีวิตเรา แล้วเราจะเป็นคนที่ปลอดโรคไปทุกอย่างครับ